โอเคค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เจนอยากจะเอาเรื่อง topic ที่ว่า เราแต่งงานเข้ามาแล้วนะคะ แล้วสามีฝรั่งของเราเนี่ยไม่อยากให้เราทำงาน เราควรทำยังไงดีนะคะ เจนอยากจะเอาเรื่องนี้มาไลฟ์เพราะเจนมองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ นะคะ มันเป็นเรื่องใหญ่ เพราะอะไร เพราะว่า ตั้งแต่เจนย้ายเข้ามาเนี่ย เจนก็ได้คุยกับเพื่อนหลายคนนะคะ ไม่ว่าจากที่ฝรั่งเศส ที่เยอรมัน หรือว่าที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็ปรากฏว่าเพื่อนของเจนเนี่ยมากกว่า 50% นะคะ ที่ไม่ได้ทำงาน เพราะว่าสามีไม่เห็นด้วยนะคะ แล้วเจนมองมันเป็นปัญหา เพราะว่าอะไร เพราะว่าคือเจนอยู่ในกลุ่มของ TWNE ด้วยนะคะ ที่เป็นการช่วยเหลือผู้หญิงเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าเนี่ย แล้วเจนเห็นเคสเยอะมากในการเกี่ยวกับเรื่องของโรคซึมเศร้าที่เกิดจากการที่เราไม่ได้ทำงานอะนะคะ แล้วมันจะรู้สึกว่าเราสามารถป้องกันได้นะคะ แล้วมองแล้วว่าเฮ้ย 50% มากกว่า 50% เกิดจากสามีตัวเองอะที่ไม่อยากให้ทำงานนะคะ เราจะทำยังไงดีนะคะ สวัสดีนะคะ <laughs> เราจะทำยังไงกันดี โอเค วันนี้เจนก็เลยจะมาแชร์เรื่องนี้นะคะ เผื่อว่าจะช่วยให้เหมือนเราสามารถลองไปคุยนะคะ หรือว่ามีไอเดียที่จะไปคุยกับสามีของเรา หรือว่าแฟนฝรั่งของเราได้ว่า เฮ้ย เราจะค่อยๆตะล่อมเขายังไงให้เขาเห็นด้วยนะคะ ลองถามเจนนะคะว่าเฮ้ยตัวเราเองเนี่ยสามีชอบให้ทำงานไหม นะคะ คือเจนเข้ามาเนี่ยคือสามีไม่บอกเลยว่าเขาก็ไม่ได้อยากจะให้เจนทำงาน <laughs> เขาไม่ได้อยากให้เจนทำงานเขาก็บอกเลยนะคะว่า มีข้อ limit เรื่องของภาษีค่ะนะคะ ขอบอกเลย สวัสดีน้องพลอยนะคะ ดีใจจังเลยเจอน้องพลอยอีกแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเจอปีแอร์ทุกครั้งเลยที่น้องพลอยเข้ามานะคะ โอเค วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับปัญหาหลักๆของผู้หญิงไทยนะคะ ที่ย้ายมาอยู่ในประเทศยุโรปละกัน เพราะว่าเจนก็ไม่รู้ในประเทศแคนาดาอเมริกานะคะ แต่ในยุโรปเนี่ยเยอะนะคะ ที่เจนรู้จักมีเยอรมัน สวิตเซอร์แลนด์ มีฝรั่งเศสอย่างเงี้ยนะคะ เกินกว่า 50% ที่เกิดที่ไม่ได้ทำงานเพราะว่าสามีไม่อยากให้ทำ ปัจจัยหลักๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจนจะ list ให้ดู เรื่องอันดับหนึ่งเลยคือเรื่องของภาษี เพราะอะไร เพราะว่าคือสามีที่เขาทำงานอยู่แล้ว นะคะ คือมีงานสรรอยู่แล้วเนี่ย ปีแอนน้องน่ารักมาก ขอบคุณมากค่ะน้องพลอย น้องพลอยอ่ะมองน้องน่ารักน่ารักไว้บ่อยๆนะคะ แล้วเวลาเรามีลูกเราจะมีเด็กที่หน้าตาคล้ายๆกัน <laughs> เดี๋ยวพี่จะส่งรูปของเด็กที่พี่มองตลอดเวลาตอนที่พี่ท้องให้ดูนะคะ แล้วให้น้องพลอยบอกว่ามันเหมือนปีแอร์ไหม แต่เจว่าเหมือนนะ <laughs> ไม่ได้บังเอิญนะ แต่คือแบบคือฟังมาเยอะนะคะ ว่าถ้าเรามองเด็กที่เราชอบนะคะ เด็กก็จะคลอดออกมาเหมือนกันเลย <laughs> เหมือนแบบ magic มากเลยนะคะ โอเค ปัจจัยแรกเลยนะคะ เรื่องของภาษี คนที่มีการงานอยู่แล้วนะคะ เขาจะมีระดับภาษีสูงอยู่แล้ว ประเทศฝรั่งเศสเก็บภาษีโหดมากนะคะ คือสูงสุดภาษีของฝรั่งเศสอยู่ที่ 45% นะคะ หลายคนตกใจที่ได้ยิน <laughs> คือแม้ว่าจะทำงานแบบได้เงินเดือนไม่เยอะ ก็ต้องเจอภาษีแล้วนะคะ ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าถ้าเกิดเราแต่งงานแล้วอะแล้ว เอารายได้ของสองคนมารวมกันน่ะ มันจะทำให้ระดับภาษีสูงขึ้นไปอีกนะคะ แล้วสามีไม่อยากจะจ่ายภาษีเยอะ แล้วจริงๆแล้วการที่เราแต่งงานมาแล้วภรรยาไม่ได้ทำงานเนี่ยนะคะ จริงๆแล้ว สามีจะเสียภาษีน้อยลงนะคะ เสียภาษีน้อยลง เพราะว่าเขาต้องเอาเงินส่วนหนึ่งไปเลี้ยงดูภรรยา แล้วเขามองว่าแบบนี้มันคุ้มกว่าการที่ภรรยาทำงานแล้วเขาต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้น เก็ตใช่ไหมคะ เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุผลหลักๆเลยนะคะ หลายๆคนที่ไม่ได้ทำงานในเรื่องเพราะเรื่องของภาษี นะคะ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือ แฟนขี้หึงนะคะ คือ อันนี้เพื่อนของเจนก็ confirm นะคะว่าแฟนขี้หึงแล้วก็ไม่อยากจะให้ภรรยาเราไปเจอกับคนอื่นๆนะคะ ไม่อยากจะให้เราไปมีสังคมอ่ะไม่อยากจะให้เราไป นั่นแหละนะคะ ไม่อยากจะให้เราไปรู้จักเพราะว่าอย่างที่บอกคือ คนเอเชียคนไทยเราเนี่ยจะค่อนข้าง popular นะคะในสายยุโรปเนี่ยก็ไม่รู้ทำไมนะคะเราจะ มีคนชื่นชมเยอะอะนะคะ ก็กลัวกลัวมากเลยจะขี้หึงเสมอเลยว่าจะแบบกลัวมีคนมาเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างที่เจนเคยไลฟ์ไปใน topic หนึ่งที่มีคนสนใจ เยอะมากนะของผู้ชายเจ้าชู้เปล่านะคะ ตอนนั้นเจนก็แชร์ไปแล้วนะว่าตัวเราเองอ่ะเราก็เข้มแข็งดีอยู่นะคะ <laughs> เราเองเราไม่ได้อยากจะไปมีใครหรอกนะ แต่คนอื่นนั่นแหละนะคะ ที่เขาจะพยายามเข้ามาทำให้ครอบครัวของเราเนี่ย แยกกันนะคะ มันจะมีอยู่สม่ำเสมอเลย ก็แปลกๆดีนะคะ ก็เลย เป็นสิ่งที่ทำให้เขากลัว ว่าถ้ามีคนเข้ามาแล้วเขากลัวว่าเราไม่มั่นคงพอแล้วเราจะไปง่าย ๆ ก็ มีนะคะ มีสามีที่กลัวก็ขี้หึงก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็เลยไม่อยากจะให้ไปทำงานแล้วมองว่าไม่ได้จำเป็นนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือว่าไม่ชอบลักษณะงานที่เราเลือกที่จะทำ นะคะ มีอยู่คลิปหนึ่งอีกนั่นแหละที่เจงไลฟ์มาไปที่ไลฟ์ไปว่างานที่คนฝรั่งเกลียดเกลียดอะนะคะ งานที่คนฝรั่งเกลียดเกลียดก็คืองานประเภทการขาย งานขายตรงนะคะ ที่เขาไม่ชอบกัน แล้วก็ไม่รู้ทำไมว่าตัวเองไม่ชอบแล้วก็ไม่อยากจะให้ภรรยาทำก็มีนะคะ เออหรือว่า ปัจจุบันนี้เนี่ยคนก็เริ่มเป็นยูทูบเบอร์เยอะขึ้นจริงไหมหรือแบบออกมาแชร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างที่เจนทำอย่างเงี้ยก็ มีสามีฝรั่งหลายคนนะคะ ที่ไม่ชอบให้ภรรยาของเราทำแบบนี้นะคะ คือ ออกกล้องทำอาหาร คุยทำเป็นบล็อกเกอร์ต่างๆนะคะก็ไม่ชอบแบบนี้ จะบอกก่อนแล้วว่าคือสังคมฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กมาก นะคะเขาไม่ค่อยชอบเล่นน่ะแล้วเขาก็มองว่ามันคือมันไม่เหมือนกับทางเอเชียที่เราโอเคเราชอบด้วยซ้ำที่เราจะดูวิถีชีวิตของคนหลาย ๆ ที่ใช่ไหมคะแต่ว่าที่เนี่ยบางทีเขาก็ปิดกั้นนะคะ ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งนะเจนจะแชร์นิดนึงว่าก่อนที่ ในช่วงโควิดนะคะ ในเดือนแรก ๆ เลยอ่ะเดือนมีนาคมเนี่ยที่เจนหายไปประมาณเดือนนึงเนี่ยนะคะ คือเจนก็ไปสร้างคอร์สนะคะสร้างคอร์สที่เหมือนกับช่วยคนที่ เหมือนกับไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วว่าอยากจะสร้างรายได้นะคะ เจนก็สอนในการแบบ ทำ YouTube อะนะคะ แล้วก็มีพี่มาเรียนนะคะที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วปรากฏว่าพอกลับไปที่บ้านก็กำลัง อยากจะอะไร ปรากฏว่าสามีไม่ให้ <laughs> เหมือนเจนสอนฟรีเลยอะนะคะเจนคือเขาเรียนไปแล้วเขาไม่ได้ใช้เลย เพราะว่า สามีบอกว่าไม่ให้ทำนะคะ สามีไม่ให้ทำเจนพอเจนเจอ feedback นี้เจนก็ตกใจแล้วก็รู้สึกเสียดาย เพราะว่าภรรยาอยากจะทำมากนะภรรยาอยากจะแบบ ทำอาหารนะคะทำอาหารแบบสอนทำอาหารน่ะนะคะ ผ่านทาง YouTube แต่ว่าโดนปิดกั้นนะคะ สามีไม่ให้ทำ เนี่ยแหละนะ คือเจนมองว่ามันเป็น ปัญหาใหญ่นะคะ เพราะว่าปัญหาโรคซึมเศร้าที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเนี่ย หลักๆเลยเกิดจากการที่เราไม่ได้ทำงานนี่แหละ <laughs> คือเราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราชอบอะนะคะแล้วการที่เราอยู่แต่ในบ้านนะคะแล้วเราไม่รู้จักใครเลยอยู่ในต่างประเทศเนี่ยเหงาเหงาเงียบๆอยู่แต่ในบ้านคนเดียวนะคะ เราก็จะเกิดการฟุ้งซ่านเริ่มเกิดการแบบว่ามองโลกในแง่ลบนะคะ แล้วก็เริ่มจะโทษตัวเองว่าทำไม เราแบบย้ายมาอยู่ที่นี่เนี่ยคือมันมีอะไรดีบ้างเนี่ยนะคะ ก็เริ่มจะแบบคิดอะไรต่างๆลบต่างๆนานาเนี่ยเราก็เกิดเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็เกิดอยากจะฆ่าตัวตายนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผลลัพธ์สุดท้ายเลยที่ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นกับใครเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเจนก็เลยอยากจะมาให้เทคนิคนิดนึงในการคุยกับสามีในวันนี้นะคะ <laughs> โอเค อย่างแรกเลยนะคะเจนอยากจะกลับมาถามตัวเราก่อนแต่ละคนนะว่า เราย้ายมาเนี่ย นะคะ วัตถุประสงค์ของการที่เราอยากจะทำงานเนี่ยคืออะไร นะคะ คืออะไรนะคะ บางคนอาจจะตอบว่าเราอยากจะทำงาน เพราะว่าความจำเป็นนะคะอันนี้คือกรณีที่สามีบอกว่าไม่ต้องทำนะคะ แต่เราอยากจะทำอ่ะ คือถ้าเราบอกว่าเราเพื่อความจำเป็น เพราะว่าเรายังต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ที่บ้านที่เมืองไทย นะคะ ถ้ามันเป็นกรณีนี้เนี่ย คือเราก็ต้องบอกกับสามีนะคะ ต่อรองกับเขาเลยว่า คุณหาเลี้ยงพ่อแม่แทนฉันได้ไหม นะคะ ก็พูดกับเขาตรงๆไปเลยว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่เราทำมาแล้วแบบ 20-30 ปี เรายังคงต้องหาเลี้ยงท่าน เพราะว่าท่านไม่มีเงินเกษียณเหมือนที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่มันแตกต่างเขาไม่เคยให้ เงินเลย เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยมีเงินเลี้ยงดูจากรัฐบาล แต่ว่าที่เมืองไทยอ่ะไม่มีนะคะ เขาก็หวังเลี้ยงหวังพึ่งลูกหลานที่จะมาช่วยให้เงิน support เขา ดังนั้นเราต้องคุยกับเขาตรงๆ ความแตกต่างของสองประเทศว่าถ้าเกิดฉันไม่ทำงานเพื่อหาเลี้ยงพ่อแม่ เพราะฉะนั้นเธอจะต้องเป็นคนหาเลี้ยงพ่อแม่แทนฉัน นะคะ แล้วก็มีสามีหลายคนค่ะที่หาเลี้ยงพ่อแม่ให้ภรรยา นะคะ มีเกิดขึ้นเยอะเลยนะคะสามีฝรั่งสามารถที่จะเข้าใจข้อนี้ได้ ซึ่งง่ายมากนะ ทีนี้ บางคนก็บอกว่าฉันอยากทำงานเพราะว่าฉันอยากจะแสดงคุณค่าของตัวเอง เพราะว่าเราเป็นคนเคยประสบความสำเร็จมาในเมืองไทยแล้วแบบถ้าไม่ได้ทำงานฉันจะเป็น สุดท้ายฉันจะเป็นโรคซึมเศร้า เพราะว่า ฉันเหมือนหมดคุณค่าแล้วนะคะ อันนี้เราก็ต้องคุยกับเขาตรงๆเหมือนกันนะคะ แล้วบอกกับเขาเลยว่าถ้าฉันไม่ทำงาน ฉันจะต้องเป็นเหมือนคนนี้แน่นะคะ แล้วก็ไปเอาเคสของคนไทยที่เขาเป็นโรคซึมเศร้ามาแล้วอะเอามาให้เขาดู เอามาอธิบายให้เขาฟังนะคะ มีเคสเยอะๆยิ่งดี ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเคสมาบอกเจน <laughs> มาหาเจนได้เลยนะคะ เจนมีเคสเพียบเลยนะคะ ก็มาบอกเจนได้แล้วเดี๋ยวเจนจะไปหาเคสมาบอกเขามาช่วย คือจะให้คุยกับสามีเขาให้ก็คงไม่ไหวนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะเอาข้อมูลมาช่วย support ได้ในการไปต่อรองกับสามีนะคะ ว่าถ้าฉันไม่ทำงานเนี่ยฉันแย่แน่ <laughs> นะคะ โอเค เอาละทีนี้ต่อมานะคะ พอเรา ดู ถามตัวเองเรียบร้อยละคราวนี้ก็ไปถามเขาบ้าง เขาติดอะไร นะคะเขาติดอะไรอย่างที่บอกไปนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องภาษี หึงบ้างละนะ หรือว่าไม่ชอบลักษณะงานที่เราทำนะคะ เอาเป็นเรื่องแรกก่อนนะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของภาษี ถ้าเกิดเขากลัวว่าเขาจะต้องเสียภาษีเยอะขึ้นนะคะ ก็คือเจนแนะนำนะ อันนี้ประสบการณ์ตัวเองนะคะ เพราะว่าเจนเองก็มี condition หรือข้อจำกัดนี้เหมือนกัน งานที่เจนเลือกทำนะคะ ก็คือเป็นงานที่เจนให้บริการกับคนไทย เป็นงานที่เจน support คนไทย เพราะฉะนั้นการที่เจนรับเงินเป็นเงินไทยเนี่ย คือเจนไม่ต้องเสียภาษีที่ฝรั่งเศสนะคะ คือเจนสามารถเสียภาษีที่เมืองไทยได้ นะอันนี้เป็นทางออกหนึ่งให้กับคนไทย แล้วก็ยังมีอีกหลายหลายงานนะคะที่ เราสามารถทำได้ผ่านออนไลน์ นะ สามารถทำได้ผ่านออนไลน์ แล้วก็เอารับเงินเข้าบัญชีที่ธนาคารเมืองไทยได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำแบบนี้ เงินก็จะไม่เข้ามาในบัญชีฝรั่งเศสหรือในประเทศนั้นๆนะคะ ก็จะไม่ต้องมาเสียภาษีที่นี่นะคะ อันนี้เป็นทางออกหนึ่ง ถ้าเกิดใครไม่รู้นะคะ หรืออยากรู้ว่ามันจะมีงานอะไรบ้างนะคะ ที่เราสามารถทำได้ผ่านออนไลน์เนี่ย ต้องการคำปรึกษาก็มาหลังไมค์กับเจนเอานะคะ เอาล่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือ หึง <laughs> มีไหมสามีขี้หึง แฟนขี้หึงนะคะ เลยไม่ให้ทำงานหรือว่าไม่ชอบเลยงานที่เราเลือกทำนะคะ จะเป็นยูทูบเบอร์จะเป็นการขายตรงไม่ชอบเลยนะคะ ก็ถามเขากลับไปเลยค่ะว่าแล้ว you อ่ะมี suggest อะไรให้ฉันบ้างนะคะ คือแล้ว you คิดว่าฉันจะทำงานอะไรได้บ้างในประเทศนี้ นะคะ ถ้าเกิดเขาไม่สนับสนุนให้เราเลือกงานที่เขาไม่ชอบ เพราะ เขาต้องได้ค่ะว่าแล้วงานอะไร นะคะ งานอะไรล่ะ เธอต้องเป็น consult ให้ฉันละ เพราะว่าฉันเลือกงานที่ฉันชอบละ แต่เธอไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นเธอจะต้องเป็นคนแนะนำฉันแล้วนะคะ นะคะ อันเนี้ยก็จะเลยจะแนะนำว่าอย่าเพิ่งถอดใจนะคะว่าเฮ้ยสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยสามีไม่เห็นด้วยเนี่ยเรามีวิธีในการคุยกับเขาหลายอย่าง นะคะ อย่าเพิ่งถอดใจ อย่าเพิ่งแบบยอมแพ้ว่าไม่เอาฉัน ไม่อยากมีปัญหากับแฟนก็ไม่ทำก็แล้วกันนะคะ เพื่อนเจนนะคะ อยู่สวิตเซอร์แลนด์มา 30 ปี ไม่ได้ทำงานเลยนะคะ เป็นโรคเยอะมากเลยตอนนี้นะคะ มันจะเกิดโรคตามมา จากการที่เราไม่มีความสุขในชีวิต นะ จริงๆนะคะ เจนก็เลยเป็นห่วงคนไทยหลายๆคนนะคะ แล้วทางออกเนี่ยมันมีเยอะนะคะ ทางออกมันมีเยอะถ้าเกิดเรามองหา แล้วก็เราคุยตรงๆกับสามีเรา นะคะ อย่างที่เจนให้เทคนิคไปนะ ถ้าเกิดว่า เขาไม่เห็นด้วยกับงานที่เราเลือก ให้เขาแนะนำเรามานะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นห่วงเรื่องภาษีนะคะ มาปรึกษาเจนนะคะ เจนจะให้ที่เมืองไทยได้นะคะ แล้วก็ นั่นแหละ ถ้าเกิดว่า เขาไม่เห็นด้วยที่เราจะต้อง support คุณพ่อคุณแม่ นะคะ โดยที่ตัวเราเองเนี่ยเราจริงๆเราอาจจะอยากทำงานเพื่อความจำเป็นก็ให้เขาเนี่ยแหละ support เรา <laughs> นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็คือเป็นเทคนิคนะ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหากับสามีเรื่องนี้นะคะ ต้องการคำปรึกษา ต้องการวิธีคุยนะคะ ก็ inbox มา message มานะคะ เจนยินดีช่วยเหลือทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าเจนไม่อยากให้ใครเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าโรคร้ายตามมาเหมือนที่ เจนเห็นเพื่อนของเจนเป็นนะคะ ไม่ว่าจะโรคภูมิแพ้ ซึมเศร้าอ่ะเป็นแน่นอนนะคะ แล้วก็โรค SAD ที่เจนเคยแชร์ไปนะคะ โรค SAD ก็คือ เป็นโรคที่เกิดจากอารมณ์เปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ มันเหมือนกับโรคอะไรอ่ะที่คนไทยเป็นเยอะๆกันตอนนี้อ่ะที่แบบว่าอยู่ๆก็เศร้าอยู่ๆก็หัวเราะอะค่ะ มีใครรู้บ้างไหมเจนจำไม่ได้อ่ะที่เดี๋ยวนี้แบบดาราก็เป็นกันเยอะอะค่ะ อยู่ก็อยู่แบบ อยู่ก็ร้องไห้อ่ะมันเรียกว่าโรคอะไรนะจำไม่ได้ น้องพลอยบอกว่าการมีสุขภาพดีจิตใจย่อมดีตามมาถูกต้องนะคะ แต่ในเคสเนี้ยนะคะคือจิตใจเนี่ยไม่ดีก็เลยทำให้สุขภาพกายแย่ลงไปด้วย นะคะแต่สุขภาพคือบางทีเนี่ยใจเป็นนายกายเป็นบ่าวแต่หลายๆครั้งเนี่ยค่ะกายก็เป็นนายใจเป็นบ่าวเหมือนกัน <laughs> จริงๆนะคะอย่างที่เจนเล่าให้ฟังตอนที่เจนเพิ่งคลอดลูกใหม่ๆนะแบบ กายเป็นนายจริงๆอ่ะคือใจเจนเข้มแข็งมากเลยแต่ว่าไม่ได้นอนไม่ได้กินนะคะเพราะต้องเลี้ยงลูกตลอดเลยแล้วปรากฏว่า ไม่ไหวจริงๆคือแม้ว่าจะจิตใจเข้มแข็งยังไงนะคะแต่ก็ทรุดได้เหมือนกันนะคะ ใช่ไบโพล่าขอบคุณมากค่ะน้องพลอยไบโพล่านั่นแหละ นะคะมันก็คล้ายๆกับโรค SAD นะคะคือเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแบบว่าเช้ามาร้อนก็เหวี่ยงทีนึงเย็นหนาวก็ เหวี่ยง โรคนั้นเลยถูกต้องเลยนะคะ นะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะทุกๆคนเลยนะขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามานะคะใครเข้ามาใหม่ก็ทักทายได้นะคะอยากจะให้เจนสรุปใหม่ก็ได้นะ <laughs> เพิ่งจะ คุยไปเสร็จนะคะเกี่ยวกับเทคนิคว่าเราจะคุยกับสามียังไงนะคะแต่เอาเป็นว่า อย่ายอมแพ้นะ นะคะอย่ายอมแพ้ในการที่เราจะได้ทำในสิ่งที่เรารัก นะคะถ้าเราอยากทำจริงๆนะเราหาวิธีได้ นะคะพยายามที่จะคุยกับสามีให้ได้นะคะเป็นกำลังใจให้เอาล่ะระหว่างนี้นะคะใครมีคำถามถามมาได้เลยเดี๋ยวเจนจะพาไปหาน้องปีแอร์นิดนึงนะคะ คือเหมือนกับว่าเป็นไฮไลท์อ่ะการไปหาปีแอร์จริงไหม <laughs> ทุกคนจะชอบน้องปีแอร์มาก ปีแอร์ครับคุยกับเพื่อนๆของมาม่าหน่อยลูกปีแอร์ปีแอร์ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สบายดีไหมครับ
สบายดีไหมครับ
ทุกคนสบายดีไหมคะ
ทุกคนสบายดีไหมครับ
ดีใจที่ได้เจอ ปีแอร์น้องกัน
กัน
ไหม
คิดถึง
คิดถึงพี่พลอยครับ
พี่พลอยครับ
เมื่อไหร่พี่พลอยจะมาฝรั่งเศสครับ
เมื่อไหร่พี่พลอยจะมาฝรั่งเศสครับ
<laughs> เออเมื่อไหร่พี่พลอยจะมาฝรั่งเศสแล้วพี่แอร์จะไปหาพี่พลอยที่เมืองไทยไหม ไปไหม
ที่อยากไปครับ
อยากไปเมืองไทยใช่ไหมครับ
ใช่
อืมไปเมืองไทยไปหาใครบ้าง
ก็ ไปหาตาตานุช
เอาไปหาตาตานุช
แล้วก็อาม่าพี่กายา
มีอาม่ามีพี่กอย่าอ๋อจำได้ทุกคนเลยเก่งมากๆเลยโอเคเดี๋ยวให้พี่แอร์ไปเล่นเกมต่อเนาะโอเคครับขอบสวัสดีพี่พลอยด้วยสวัสดีทุกคนเลยสวัสดี
สวัสดีทุกคนเลยครับ
อืม love love ครับ
Love love ครับ
<laughs> โอเคนะคะ นั่นก็คือไฮไลท์ของเราในวันนี้ค่ะ <laughs> โอ้ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาช่วย กันคอมเมนต์ ส่งมาได้ตลอดเลยนะคะ ยินดียินดีให้คำปรึกษา รักปีแอร์จัง อ๋อปีแอร์มีคนรักปีแอร์มากเลยลูก โอเคไหม โอเค พี่แอร์ก็บอกว่ารักเหมือนกันค่ะ รักทุกๆคนเหมือนกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการความช่วยเหลือก็ส่ง message มาได้เลยนะคะ หรือใครต้องการคำปรึกษาในการหางานนะคะ ก็ ส่งมาถามได้นะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ